โอเค เริ่มไลฟ์แล้ว รอเพื่อนๆมาก่อน
ช้อนหมู
มากันหรือยังเอ่ย
ก็ได้หมด ได้หมดเลยค่ะ
สงสัยดูสสบคอยู่ใช่ไหมคะ อัปเดตสบควันนี้ศูนย์รายนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นทางการที่คุณหมอวิษณุท่านกำลังแถลงอยู่ใช่ไหมคะ เหลือแต่สองรายที่รอ confirm พรุ่งนี้ว่า จะ มี percentage ที่จะตรวจพบหรือเปล่านะคะ เอ่อ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Soft Loan นะคะ เมื่อวานนี้ที่อธิบายไปเนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะคะ คือตอนนี้เริ่มอธิบายใหม่แล้วกันนะคะ ตอนนี้สำหรับ เอส เอ็ม อี นักธุรกิจนะคะ ซึ่ง เอ่อ ใครนะคะที่มีวงเงิน เอ่อ เป็นวงเงินสินเชื่อนะคะ ก็ สามารถนะคะทำขอกู้เงินนะคะ วงเงินที่ จากธนาคารที่เรามีวงเงินอยู่อะค่ะ หมายความว่าสมมุติว่าเรามีวงเงิน โอ ดี อย่างเงี้ยนะคะ ก็ สมมุติว่าเรามีอยู่สิบล้าน เราใช้ไป เก้าล้าน เหลือแค่หนึ่งล้าน เขาจะนับจากวงเงินที่เราเป็นหนี้อะนะคะ สมมุติว่าเราก็เหลือแค่ล้านเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นหนี้เก้าล้าน เขาจะนับจาก ปี เอ่อ เขาจะนับจากต้นปีหกสองจนถึงสิ้นปีหกสอง ว่าเราอ่ะ เอ่อ มีเงินเหลือในบัญชี โอ ดี เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะให้ เราอ่ะธนาคารอ่ะ แต่ละธนาคารเขาจะมี policy ของเขานะคะว่า เอ่อ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เขาจะให้เราเนี่ยกู้ Soft Loan เนี่ย เขาจะให้จากวงเงินเนี่ย จากวงเงินของเงินกู้นะคะ จากเอ่อ จากที่เราเป็นเป็นหนี้อยู่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ย สมมุติว่าเราเป็นหนี้เก้าล้านใช่ไหมคะ เก้า เก้าล้านของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ล้านแปดใช่ไหมคะ ทีนี้พอล้านแปดปุ๊บเนี่ย
คนดูมันแข็ง
เขาก็อยู่ที่ดุลยพินิจของธนาคารคือแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะปล่อยมา
แข็งเหรอ อืมแต่เราไปซื้อพวกของ ถามว่ามันแข็งไหมมันก็ไม่ได้แข็งข้นาด
ปล่อยมาเนี่ยแต่คือด วยความที่แอนเข้าใจนะคะ หรือว่า
เพราะว่า
เอ่อ ตอนนี้ยังหากำลังจะหาข้อมูลศึกษาสำหรับเพื่อนๆอยู่นะคะว่า
มันมันทำให้แข็งเหรอ
เอ่อ การที่แบงก์ชาติปล่อยมาเนี่ยอาจจะเป็นที่
หรือว่าเราโยนลงแล้วเราไม่ได้เอาเข้าอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
อาจจะไม่ได้ปล่อยสำหรับแบงก์โดยตลอดเวลา แบบหมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่า
อย่างตอนที่เราผัดไอ้นั่น
คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบงก์ชาติปล่อยมาก้อนหนึ่งแล้วก็
ไอ้ เนี่ยไอ้เนี่ยไม่กินเนี่ย ก็แข็งเพราะว่ามันเป็น
ธนาคาร ออกอีกส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะ ช่วยเหลือลูกค้าเก่า อันนี้ต้องต้องต้อง เพิ่งเข้าใจการศึกษาของของ policy ของธนาคารนะคะ คือจริงๆแล้วก็โทรไปถามแบงก์ชาติเหมือนกัน แบงก์ชาติเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีกฎตรงนี้ เราก็เลยโทรไปถามธนาคารหลายๆธนาคารเขาก็บอกว่าต่างคนต่างมีกฎ บางคนเนี่ยที่เคยบอกว่าเออโอเคล้านแปดอะไรอย่างเงี้ยอย่างของของแอนอย่างเงี้ยบางทีเขาก็บอกว่าเฮ้ย ให้เอาสินทรัพย์มาค้ำต่ออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยล้านแปดเนี่ย หรือสองล้านก็ตามหรือคุณได้คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะได้วงเงินไม่เกินสามล้าน นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็กลัว เอ็น พี แอล เกิดขึ้น เอ็น พี แอล นี่คืออะไร ธนาคารเขาก็ต้องกลัวหนี้เสียถูกป่ะคะ เพราะว่าเขาก็มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เข้าใจว่านะคะ นี่คือความเข้าใจที่แอนเข้าใจคือเข้าใจว่า ธนาคารแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะปล่อยแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เอ่อธนาคารออกให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดีค่ะพี่กุ้ง สบายดีนะคะ ก็คือฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่ว่า
กล่องอยู่ข้างบนใช่ไหม
เอ่อปล่อยให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในก้อนนี้ก็คือทางแบงก์ออกด้วย ทางแบงก์ชาติก็ให้ budget มาด้วยตรงนี้นะคะ เพื่อกันหนี้เสีย ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสองมาตรการบางแบงก์ก็จะให้อ่าอาจจะเอาสินทรัพย์มา เป็นหลักค้ำประกัน เพื่อต้องการการหนี้เสียหรือสองอาจจะเช็คถ้าเกิดคุณยังแบบเอ่อยังมีรูมที่อยู่ที่ยังใช้ได้อยู่อีกเนี่ยคุณสามารถเอ่อ แค่เช็คเครดิตบูโรเขาก็ให้ผ่านได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยคือเอ่อที่เมื่อวานเนี่ยที่รีบปิดไปเนี่ยเพราะว่าแบงค์เนี่ยเขาเข้ามาคุยด้วย ทีนี้ก็เลยถามเขาว่าจริงๆเนี่ยมันคือสมมุติว่า เราเอาที่ดินเนี่ย ไปจำนองกับธนาคารใช่ไหมคะ เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเราได้สมมุติเราได้มา เอ่ออยู่ประมาณสิบเอ่อสิบล้าน ผ่านมาประมาณสิบปีแล้วเนี่ยเราขอเขาประเมินใหม่ได้ไหมเขาบอกว่าได้ แต่เดี๋ยวยังไม่ทราบนะคะว่าถ้าสมมติประเมินแล้วที่ดินมันขึ้นเนี่ยเขาจะให้เราขยายวงเงินได้หรือเปล่า หรือได้ไม่ได้แล้วมีเงื่อนไขยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้รับคำตอบแล้วเนี่ยแอนจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเอาหลักประกันไปค้ำในจำนวนเงินที่แบบว่าคุณได้กู้ได้แค่ล้านสองล้านหรือ คือไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าดอกเบี้ยมันถูกมาก ซึ่งแบงค์เขาก็
ไม่ลองนะ
เขาก็ไม่ได้
ลองนิดเดียว
คือจริงๆมันคือผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่า
ลอง
เอ่อ
ไม่เชื่อ
แบงค์อ่ะเขาได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำไรอะไรเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายาม force เพราะว่าเขาก็เลยหาหลักพยายามหาหลัก ให้เอาหลักค้ำประกันเนี่ยมาค้ำกับแบงค์เพื่อที่จะปล่อย soft loan ให้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย เออก็เลยคุยกับแบงค์ว่าถ้าสมมุติว่า คุณลองไปดูซิประเมินใหม่ซิว่าที่ดินเราจะขึ้นไหมถ้าได้ขึ้นแล้วเรา สามารถขยายวงเงินได้ไหมถ้าสมมุติได้ก็โอเคแต่ถ้าสมมติไม่ได้แบงก์ก็มีมาตรการใหม่อันหนึ่งซึ่งเราก็เคยไปคุยกับทางแบงก์ชาติแล้วเหมือนกันซึ่งทุกๆแบงก์เนี่ยก็จะมีบสย อีก solution หนึ่งนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้หลักค้ำประกันนะคะแต่ว่า ดอกเบี้ยจะแพงกว่านะคะก็คือคือเป็น จากวงเงินที่เราได้เนี่ยบสยเขาจะมาค้ำ นะคะคือมันจะมาค้ำของแบงก์อีกทีนึงแต่ดอกเบี้ยมันจะสูงกว่าตรงนี้เงื่อนไขของบสยเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการคือเหมือนกับว่า เอ่อให้คิดดอกเบี้ยสองปี ปีสองปียังไม่คิดเงินต้น
เขาบอกอะไรวะบอกว่าไปตัดไปข้างใน
นะคะแล้วหลังหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นขั้นบันไดอ่ะมี
บ้าน ไปขโมยบ้าน
option ให้เราเลือกแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดบสยยังไงเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตรงเนี้ย
ถามว่า จะสื่อยังไงอ่ะ
เอ่อมันเป็นเงินกู้นะคะแต่ไม่ใช่เป็นแค่มันไม่ได้เหมือน
ก็คิดว่าถึงจะสื่อเขาทั้ง กิ่งเลย
โอ ดี นะคะ โอ ดี เนี่ย
ใช่ไหม
คือจะคิดอีกแบบหนึ่ง
ตัดเอาแต่ใบ
โอ ดี นี่จะคิดเป็นแบบ
อ๋อเหรอเออว่ะก็คิดไม่ได้
ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะถูกเป็น
จริงป่ะ
คือเขาคิดเป็นวันคือถ้าเอาไปโปะ ดอกเบี้ยก็จะลดใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นบสยก็เป็นเหมือนเงินกู้พอเราได้เงินบสยตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย เขาเป็นค้ำปุ๊บเนี่ย พอเราได้เงินมาปุ๊บดอกเบี้ยเริ่มรันละ เงินต้นเริ่มรันละอันนี้คือ general นะคะแต่ว่าถ้าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาอาจจะพักเงินเอ่อเงินต้นไว้นะคะส่วนดอกเบี้ยเนี่ยต้องไปคุยกับธนาคารนะคะหรือเอ่อ ก็ต้องทำถามทางแบงก์ชาติด้วยนะคะแล้วถามทางบสยด้วยนะคะเพราะว่ามันมีถ้าเกิดใครสงสัยก็ต้อง ก็สามารถโทรถามหนึ่งสองหนึ่งสามได้นะคะหรือโทรเข้าบสยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แต่
ทางธนาคารส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ต้องขึ้นอยู่กับกฎของของแบงก์ชาติอยู่แล้วนะคะตรงนี้ไม่สามารถที่จะมาชาร์จอะไรเราได้เยอะมากๆไม่ได้เหมือนการเอ่อเป็นหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้นะคะอันนี้มันเป็น สิ่งที่ solution ที่เราไป fight กับ สิ่งที่เราไปถามเขามานะคะเพราะว่ามันเป็นสำหรับผู้ประกอบการตรงนี้นะคะ เอส เอ็ม อี นะคะเพราะว่า เออเขาจะดู statement นะคะแล้วก็จะดูแบบ สิ่งที่เราต้องยื่นนะคะแน่ๆก็คือภพสามสิบนะคะภพสามสิบหรือ เอ่อ พงดห้าหนึ่งนะคะ ก็นั่นหมายความว่าเขาจะดูว่าเราอ่ะเสีย แวตซื้อแวตแวตซื้อแวตขาย เอ่อหรือว่าภาษีหักภาษีหน้าที่จ่ายยังไง ว่าส่งทุกเดือนหรือเปล่านะคะตั้งแต่ปี หกสองทั้งปีนะคะก็คือนั่นหมายความว่าไม่งั้นก็อาจจะต้องส่งงบดุลที่ส่งไปนะคะเพราะว่าคือแบงก์เขาจะดูตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อการพิจารณาในการขออนุมัติวงเงิน soft loan ได้นะคะทีนี้พออนุมัติ soft loan แล้วก็จะมีเงื่อนไขตามที่แอนแจ้งจะ แจ้งไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ การที่ว่า ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละแบงก์ซึ่งบางทีแบงก์บางแบงก์นะคะ สมมุติแอนก็มีวงเงินอยู่อีกแบงก์หนึ่งแบงก์หนึ่งเนี่ยเขาเปิดวงเงินมาให้แอนเต็ม max แล้ว เขาก็ไม่ส่งชื่อไป แต่บางแบงก์เนี่ยแอนทำเรื่องไป แบงก์ใหญ่เขาก็จะรับรู้แล้วแบงก์ใหญ่เขาก็จะแทงเรื่องลงมาให้ทางแผนกเนี่ยเขามาคุยกับเราว่าเออคุณลองคุยซิแล้วก็รับเอกสารมาพิจารณาอนุมัติซิแล้วก็ตั้งวงเงินตั้งวงเงินได้แล้วแล้วก็ทำเรื่องแล้วก็ส่งบสยไปอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยสำหรับคนที่แอนแอนจะไม่ให้หลักประกันนะคะอาจจะเป็นทางออกของผู้ประกอบการ ที่สามารถแบบใช้ได้ในช่วงหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเยอะมากนะคะเพียงแต่ว่า
บอกเขาเอาแค่เอาดำๆ
แต่สำหรับคนที่ต้องใช้เงินคือถามว่าผู้ประกอบการต้องใช้เงินเยอะไหม ก็ถือว่าต้องใช้เงินเยอะนะคะถ้าเทียบกับเกษตรกรหรืออะไรหลายๆคนเนี่ยก็แต่ละคนเนี่ยมันก็ต้องมีความจำเป็นคนละแบบนะคะตรงนี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของ Soft Loan นะคะส่วนเรื่องของบสยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกๆธนาคารมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครมีของกรุงไทยธนาคารออมสินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปคุยดูนะคะแต่ที่สำคัญนะคะเพราะว่า เอ่อควรที่จะยื่นภาษีซื้อภาษีขายแล้วก็ เอ่อพวกเนี้ยทางหน้าที่จ่ายอะไรมีความสำคัญมากทุกอย่างมันต้องเข้าระบบตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังไงเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าเอ่อ คือ ถ้าจะทำเนี่ยเขาขอดูแน่ๆเขาจะดูยอด ที่เราจ่ายไปซื้อมาขายไปนะคะ แล้วก็ statement นะคะก็เตรียมไว้ให้แบงค์ได้เลยนะคะหนังสือรับรองด้วยนะคะบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่คือมันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะถ้าเราเป็นลูกค้ารายเก่าของเขาเนี่ยเขาก็จะ favor ให้เราอยู่แล้วว่าโอเคเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะนะคะตรงนี้เนี่ยยังไงเนี่ยส่วนเรื่องเอ่อที่ขอ ที่เรามีวงเงินอยู่แล้วเนี่ยให้แบงค์ไปประเมินใหม่เนี่ยแล้วถ้าเราได้ขยายวงเงินได้หรือไม่ได้แล้วมีเงื่อนไขยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอนจะมาแจ้งอีกทีนะคะวันนี้ยังไงขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ